ข่าวดีคลังแจ้งแล้ว ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ผ่านเกณฑ์แล้ว 13 ล้านคน วันที่ 1 มีนาคม 2566 ลุ้นรับ 700 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจ สำหรับการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติ ผู้ลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ ว่าจะทันวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้หรือไม่ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ก็ได้สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ให้เสร็จ แล้วเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อให้ทันโอนเงินในวันที่ 1 มีนาคมนี้ตามที่กำหนดไว้ ล่าสุด ทางกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างตรวจสอบคุณสมบัติจากหลายหน่วยงาน สำหรับการตรวจสอบต้องตรวจสอบทั้งผู้ลงทะเบียนและครอบครัว เพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์ใหม่ ซึ่งการตรวจสอบจะพิจารณาทั้งรายได้ครัวเรือน และการถือครองสินทรัพย์ ทำให้กระบวนการทำงานล่าช้า แต่ทางนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้สั่งการให้เร่งรัดการพิจารณาโดยเร็วแล้ว คาดว่าจะมีความชัดเจนภายใน 1-2 สัปดาห์ข้างหน้า จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทางกระทรวงการคลังระบุว่า ผู้ลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ มีผู้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติจำนวนประมาณ 13 ล้านคน ซึ่งใกล้เคียงกับจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการในปัจจุบัน จากจำนวนผู้ลงทะเบียนสมบูรณ์ประมาณ 21 ล้านคน ซึ่งถ้าหากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ทันใช้ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้ ก็รอลุ้นรับเงินเข้าบัตรคนละ 700 บาท เนื่องจากแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้ โดยอยากให้เพิ่มเป็นคนละ 500-700 บาทต่อเดือน จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ 200-300 บาทต่อเดือน ทั้งนี้เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ทางด้านกระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจว่าจะปรับเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการรอบใหม่ได้ตามที่สั่งการมาหรือไม่ เพราะการเพิ่มวงเงินอุดหนุนจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมหาศาล เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะทันใช้ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้หรือไม่ และจะได้รับวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เพิ่มคนละเท่าไหร่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ